สวัสดีครับ ผมเต้จากช่อง MoonSainT นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเรียกได้ว่าเป็นคลิปป้ายยาให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะโหลดเกมนี้มาเล่น หรือว่าใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นดีไหมก็ตามนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาป้ายยาเกมนี้ให้แบบย่อๆนะครับผมกับเกม Arknights นะครับ Arknights เป็นเกมแนว Tower Defense ที่มี setting อยู่ในโลกสมมุติที่มีชื่อว่า Terra นะครับผมตัวเราจะได้รับบทเป็นด็อกเตอร์เป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของบริษัทที่มีชื่อว่า Rhode Island นะครับ มีหน้าที่ในการบัญชาการแผนการรบให้กับ unit ของเรา หรือที่ในเกมเนี่ยจะเรียกกันว่าโอเปอเรเตอร์นะครับผม เพื่อเข้าต่อสู้กับกลุ่ม Reunion นะครับ กลุ่มของผู้ติดเชื้อ โรคโอริพาทีนะครับผมที่มีต้นตอมาจากแร่ชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าแร่โอริจิเนียมนะครับผม โดยกลุ่มนี้เนี่ยจะมีผู้นำที่มีชื่อว่าทารูล่านะครับผม โดยสำหรับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆสามารถตามอ่านได้ ผ่านการเล่นในเกมเลยนะครับ ในส่วนของ gameplay หลักๆเกมนี้เนี่ยจะคล้ายกับเกมแนว Tower Defense แต่เปลี่ยนจากการซื้อหอคอยแล้วสแปมลงเพื่อจัดการกับศัตรู เปลี่ยนเป็นการลง unit แทน โดยที่ unit นั้นเนี่ยจะมีหลอดเลือดของตัวเองอยู่ โดย unit แต่ละตัวเนี่ยจะสามารถถูกนำออกได้จากสนามได้หลายวิธี ตั้งแต่ HP ของตัว unit นั้นหมดลง ผู้เล่นถอนออกเอง ผลของ skill ตัวละครบางตัวหรือบาง mechanic ของบอสหรือสนามเองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน โดย unit แต่ละตัวเนี่ยจะมีคลาสที่แตกต่างกัน รวมไปถึงแต่ละคลาสก็จะมีสายที่แยกย่อยเพิ่มเติมออกไป รวมไปถึงตัวระดับของตัวละครเองเนี่ยก็จะมีไล่ตั้งแต่ 1 ดาว ไล่ไปจนถึง 6 ดาวเลยนะครับผม โดยผมเนี่ยจะมีทิปเล็กๆน้อยๆให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มเล่นเกมนี้นะผมโดย ข้อแรกเนี่ยก็คือในช่วงที่เราเพิ่งจะเริ่มเล่นเกมเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำให้ปั้นตัวละคร 3-4 ดาวมาใช้ก่อน เพราะว่าตัวละครที่มีดาวสูงเนี่ย จะใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดค่อนข้างเยอะ ทั้งตัวของเงินเองแล้วก็ใบ EXP ด้วยนะครับผม ทำให้ตัวละคร 3-4 ดาวในช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากกว่า ทิปข้อที่2นะครับว่า หากว่าเราเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าตัวละครที่เราปั้นมาเนี่ย จะใช้ผ่านด่านได้ไหมหรือว่ายังไม่รู้ตัว mechanic ของด่านนี้มาก่อนนะครับ เราสามารถทดลองเล่นได้โดยที่ไม่เสียพลังงาน โดยกดไปที่ปุ่ม practice นะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยจะบอกจำนวนค่าเข้าซ้อมให้นะครับผม โดยใน 1 วันเนี่ยก่อนที่จะรีเซ็ตวันเนี่ยจะมีให้ 30 แผ่นนะครับ การทดลองเล่นในด่านปกติจะเสียค่าเข้าครั้งละ 1 ส่วนด่าน Challenge เนี่ยจะเสียค่าเข้าครั้งละ 3 นะครับ แล้วก็ทิปข้อที่ 3 นะครับผม ด่านที่เรา จะเข้าไปฟาร์มวัตถุดิบต่างๆในการอัปเกรดตัวละคร เช่นเงิน ตั๋ว EXP ชิปอัปเกรดตัวละครเนี่ยจะมีวันเปิดปิดของมันอยู่นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยวางแผนการใช้พลังงานดีๆ ว่าจะเอาไปใช้ ลง ด่านเนื้อเรื่อง หรือ ว่าจะเอามาอัพลงด่านอัปเกรดตัวละครนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเพลงประกอบของเกมนี้เนี่ยมีให้เลือกฟังหลากหลายแนวมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่แนวร็อก EDM ไปจนถึงแนวที่สามารถฟังได้สบายๆอบอุ่นหัวใจนะครับผมก็มีเหมือนกัน โดยในแต่ละอีเวนท์ที่เกมปล่อยออกมาเนี่ยก็มักจะมีเพลงดีๆ ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยติดหูได้ไม่ยากเลยนะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยจะมีอีเวนต์ collab กับเกมอื่นด้วยนะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างที่ผ่านมาก็จะเป็นเกม Monster Hunter นะครับ และในเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งก็คือวันที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ตัวเกมจะมีการ collab กับเกม Rainbow Six เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าตัวละครที่เป็นตัว collab เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพลาดไม่ได้เปิดแล้วเนี่ย เราอาจจะพลาดเลยนะครับผม เพราะว่าเราไม่ทราบได้เลยว่าตัวเกมเนี่ย จะนำ อีเวนต์หรือตู้นี้เนี่ยกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับผม โดยสำหรับใครที่กำลังอยากจะเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ย ผมก็แนะนำเลยว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับผมที่จะเริ่มต้นเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการป้ายยาเกม Arknights นะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ หรืออยากให้ทำเกมอื่นๆเพิ่มเติมมาเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม งั้นผมเต้จากช่อง MoonSainT ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ